รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะครับเข้าใหม่สุดประหยัดระบบไฮบริดนะครับเน้นย้ำว่าเราปรับสภาพครับมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไปชมคลิปนี้เต็มๆด้วยกันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับเม้งนะครับที่ปรึกษาทางด้านการขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาครับหนึ่งครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์ที่มินบุรีกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้นะครับผมมีอีก segment หนึ่งของตัวรถสไตล์ผู้บริหารนะครับสุดประหยัดระบบไฮบริดเข้าใหม่ครับเน้นย้ำนะครับว่ารอปรับสภาพนะครับกับ Toyota ครับ CAMRY ครับ สองจุดห้า ครับ Hybrid Premium ครับตัวท็อปปี สองพันสิบแปด ครับจดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวเวลาชมในส่วนของตัวรุ่นนี้ด้วยกันครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมระบบของตัวครับ Toyota Safety Sense ให้แล้วนะครับโลโก้นะครับของตัว Toyota ระบบไฮบริดนะครับเป็นงานโลโก้ครับของตัวสีฟ้าด้านในนะครับระบบด้านหน้านะครับคันนี้มาพร้อมระบบของตัวเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของตรงงานไฟครับฝั่งขวานะครับเป็นงานไฟเวกเตอร์นะครับของตัว แอล อี ดี มีงาน daytime นะครับของตัว running light ให้พร้อมนะครับมาพร้อมกับงานเลขทะเบียนนะครับที่ได้ทะเบียนของตัวนะครับแปดกไก่สศเก้าหกศูนย์นะครับไฟตัดหมอกนะครับเป็นงาน แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะครับในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับคันนี้นะครับตกแต่งด้วยงานครับสีเทานะครับเงาเงานะครับคันนี้นะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับอาจจะมีริ้วรอยนะครับของตัวนะครับเศษฝุ่นนะครับหรือคราบแมลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าบริษัทของเรานะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถเกรด A นะครับเรามีทีมงานนะครับผู้มีประสบการณ์ในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A ตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจเรามีบริษัทมาตรฐานของทางชิคนะครับในการตรวจสอบรถให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้าสบายใจได้เชื่อใจได้นะครับที่รถกระทางครับเพชรยนต์นะครับต่อมาครับไปดูด้านข้างนะครับพร้อมโลโก้ของตัวไฮบริดให้เรียบร้อยนะครับมีให้แล้วนะครับมาพร้อมกับการล้อแม็กครับสิบเจ็ด นิ้วนะครับเดิมๆนะครับจากโรงงานได้ยางครับมิชลินของตัวไพมาซี่นะครับปี สองพันนะครับยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ความหนา ห้าสิบห้า นะครับเป็นยาง อาร์ สิบเจ็ด นะครับแต่ยางของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ดูงานโช้คด้านหน้านะครับโช้คแห้งเดิมนะครับไม่มีรอยซึมรั่วหรือกัดดัดแปลงของตัวโช้คด้านหน้านะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับคันนี้เน้นย้ำว่าเข้ามาใหม่นะครับผมมาทำการรีวิวให้เห็นรายละเอียดของตัวรถรอบคันก่อนนะครับให้ดูเหลี่ยมสันโคลนนะครับด้านข้างนะครับสภาพถือว่าเดิมเลยนะครับไม่มีรอยบุบนะครับนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยขัดงานให้นะครับ ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ กระจกมองข้างนะครับมาพร้อมกับงานไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้พร้อมมีระบบของตัวครับ Blind Spot นะครับนะครับในส่วนของการครับเตือนของตัววัตถุนะครับหรือรถข้างๆให้เรียบร้อยด้ามจับงานเป็นงานโครเมียมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์โตโยต้านะครับระบบของตัว auto alarm นะครับแผงประตูด้านหน้าคันนี้มีให้แล้วกันสาดลูกค้าท่านเก่าติดตั้งมาให้พร้อมรุ่นตัวท็อปคันนี้นะครับในส่วนของการดีไซน์นะครับจะออกแบบด้วยงานสลูปด้านบนมาให้แล้วนะครับคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรมาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับโครงสร้างหลักของการดูปัจจัยของตัวรถมือสองนะครับผมทำการแกะให้ดูละเอียดนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูรถของมือสองไม่เป็นนะครับหนึ่งครับปัจจัยหลักของการดูรถมือสองนะครับหนึ่งรอยสปอตเป็นอาร์ค ต้องสภาพเดิมนะครับไม่มีรอยบุบหรือการเคาะงานนะครับของตัวงานโครงสร้าง งานเสา บี นะครับให้ดูงานเสา บี นะครับหัวน็อต เหลี่ยมสันคมเดิมนะครับทางด้านบนและก็งานด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับต้องอยู่ครบ name plate นะครับ เลขของตัวถังต้องตรงสำเนานะครับทุกอย่างนะครับให้ดูงาน body ด้านข้างนะครับ สภาพเดิมนะครับ รอยสปอตนาร์คเรียงตัวเดิมนะครับ งานเสานะครับ สีเดิมนะครับงาน scuff plate Camry มีให้แล้วนะครับรุ่นตัวนี้นะครับเบาะคู่หน้าเป็นงานปรับไฟฟ้านะครับให้แปดทิศทางพร้อมตัวนูนหลังนะครับของตัวเบาะคู่หน้าให้แล้วให้ดูงานแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตนะครับสภาพเดิมนะครับไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับหัวน็อตเดิมสภาพเดิมสวยนะครับแผงประตูนะครับ สภาพสวยเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับทองถลอกนะครับวัสดุที่เป็นงานหนังนะครับหุ้มด้านข้างให้แล้วนะครับตัดด้วยทีมงานครับสีบรอนซ์กระจกลดลงเป็นอัตโนมัติทั้งสี่ประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้ดูงานตะเข็บซิลิโคนนะครับผมไล่ให้ดูละเอียดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูนะครับรถมือสองให้เป็นตะเข็บซิลิโคนนะครับต้องซิลิโคนเดิมนะครับหนึ่งไม่แข็งเกินไปหรือนิ่มเกินไปนะครับมือต้องทำการจิกเข้านะครับนี่คือสภาพของตัวซิลิโคนเดิมจากโรงงานลูกยางขอบประตูสภาพเดิมสวยนะครับ เดี๋ยวต่อมาให้ดูนะครับงานแผงประตูนะครับด้านหลังฝั่งซ้าย นะครับกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับ โครงสร้างนะครับสภาพเดิม นะครับรอยสวัสดเป็นอาร์คเดิมนะครับ งาน สีเสาซีสภาพเดิมสวยนะครับเบาะด้านหลังตึงๆนะครับเดิมๆเป็นงานเบาะหนังสีดำแล้วนะครับหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับนะครับของตัวงานโครงสร้างนะครับแผงประตูนะครับมีม่าน ด้านข้างปิดให้เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อมาไล่เรียงครับให้ดูงานนะครับระบบของตัวคันนี้นะครับมาพร้อมระบบของตัวนะครับเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับโครงสร้างของตัว Camry ครับปรับเปลี่ยนของตัวโครงสร้างเป็นของตัว ที เอ จี เอ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยแล้วครับงานไฟท้ายนะครับเป็นงานของตัวไฟ แอล อี ดี ท้ายแท้เดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยร้าวนะครับ รับมาหลังมาพร้อมระบบของตัวความปลอดภัยเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สี่ จุดแล้วนะครับงานด้านท้ายนะครับเป็นงานโครเมียมมีโลโก้ของตัว Camry นะครับพร้อมโลโก้ของตัว Toyota นะครับสีฟ้าด้านในที่เอกลักษณ์ของตัวไฮบริดให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้ดูงานฝาท้ายนะครับ การดูงานฝาท้ายนะครับหนึ่งครับให้ดูนะครับหัวน็อต ไม่มีริ้วรอยของการแกะหรือการขยับ ตัวงานด้านท้ายนะครับทั้งสองฝั่งนะครับงานไฟท้ายแท้เดิมนะครับจากโรงงานของตัวไทโคอิโตะเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับถือว่ากว้างขวางเลยในส่วนของตัวห้องเก็บของสัมภาระด้านหลังนะครับ มีถาดรองให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวล้อไหล่รุ่นนี้นะครับจะได้ล้อแม็กเดียวกับล้อเดิมนะครับจากโรงงานนะครับแล้วก็ชุดประแจแม่แรงมีให้แล้วงานด้านท้ายนะครับงานซีลเดิมนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องส่องดูนะครับด้านท้ายเป็นงานซีลเดิมนะครับไม่มีการเคาะงานหรือรอยชนโครงสร้างของตัวงาน body ของตัวด้านหลังนะครับและรุ่นตัวของตัว Camry นะครับจะมีช่องนะครับในการหยิบของสัมภาระนะครับกรณีที่เราที่ไม่ต้องการที่จะจอดรถหรือต้องการหยิบของสัมภาระด้านหลังสามารถทำการเปิดนะครับหยิบของของตัวด้านหลังได้เลยนะครับงานด้านท้ายสปอตเป็นอาร์คเดิมๆสวยนะครับ อยากให้ดูงาน body ฝั่งขวานะครับต่อมา สภาพโดยรวมฝั่งขวานะครับถือว่าสวยดูดีนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนะครับหรือติดต่อหาผมได้เลยนะครับ เซลเม้งนะครับเดี๋ยวต่อมาผมทำการนั่งให้ดูนะครับของตัวงานเบาะด้านหลัง ถือว่าเป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารครับถือว่านั่งสบายเลยนะครับ ระบบของตัวท็อปคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับที่พักแขนนะครับแล้วก็จะมีระบบของการปรับเซตของเบาะของตัวด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถปรับระบบของตัวแอร์นะครับข้างหน้าได้นะครับสภาพเบาะเดิมๆรองรับ ไอโซฟิก ให้ทั้งสองฝั่งแล้วงานไฟด้านบนเป็นงาน แอล อี ดี นะครับแล้วก็สภาพของตัวเบาะด้านหน้าถือว่า ไม่มีริ้วรอยนะครับแตกหรือรอยย่นของตัวงานเบาะนะครับแล้วก็กว่าจิโจ้มีทั้งสองฝั่งให้แล้วนะครับเบาะด้านข้างสามารถทำการปรับนะครับของตัวบุคคลด้านข้างได้แอร์คอนโซลตรงกลางนะครับของตัวแถวสองมีให้สองช่องนะครับพร้อมพอร์ตของตัว ยู เอส บี ไว้ใช้งานขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์ทั้งสองพอร์ตนะครับ เดี๋ยวต่อมาให้ดูนะครับของตัวโครงสร้างของตัวแผงประตูด้านหน้าฝั่งขวาต่อมานะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับ รอยสวัสดเป็นอาร์คเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการชนโครงสร้างนะครับของตัวงานแผงประตูด้านหน้าฝั่งบุคคลขับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูโช้คด้านหน้าก่อนนะให้ตากล้องไปดู โช้คด้านหน้า ฝั่งขวานะครับ โช้คแห้งเดิมนะครับ ไม่มีริ้วรอยซึมรั่วนะครับของตัวน้ำมันโช้คนะครับสภาพแม็กเดิมนะครับไม่มีปีรถบาทได้ยางของตัวมิชลินปีสองพันยี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับฟังก์ชันของการทำงานของตัวด้านในกุญแจ keyless มีให้นะครับมาพร้อมระบบของตัวครับ Keyless Go ให้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกลดลงเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะครับวัสดุด้านข้างนะครับไม่มีริ้วรอยถลอกหรือรอยแตกของตัวงานนะครับเป็นวัสดุของตัวหนังหุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับแล้วก็จะมีระบบของตัวปรับ Memory Set ของตัวเบาะครับคู่หน้าให้เรียบร้อยในการปรับเซตของตัวตำแหน่งของตัวเบาะให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า นะครับ ผสมผสานนะครับด้วยระบบของตัวนะครับมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฮบริดนะครับอัตราการประหยัดครับจะอยู่ตกอยู่ถึงประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลครับต่อลิตรเลยนะครับพวงมาลัยจะเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยครับปรับเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยสภาพเดิมครับเป็นงานหนังหุ้มตัดด้วยงานครับสีเทานะครับขอบทีมงานนะครับแล้วก็หน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะครับบอกนะครับอัตราเรทของการ ใช้งานนะครับชาร์จระบบของตัว power นะครับแล้วก็หน้าจอเลขไมล์ของการใช้งานนี้คันนี้อยู่แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเป็นงานออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบของตัวเซ็นเซอร์นะครับการตดชนเตือนของตัววัตถุด้านหน้ามีให้นะครับระบบของการการออกนอกเลนนะครับดึงพวงมาลัยคันนี้มีให้แล้วมาพร้อมระบบของตัวครับ Adaptive Cruise Control นะครับในการล็อกความเร็วให้นะครับ ในส่วนของตัวงานด้านข้างนะครับฝาถังครับเป็นงานครับของตัวครับ ด้านข้างนะครับแล้วก็ระบบของตัวงานฝาท้ายมีเปิดให้แล้วระบบการการเลื่อนถลายครับมีให้แล้วก็ระบบของตัวการเปิดปิดของตัวไฟหน้าออโต้คันนี้นะครับกรณีที่มีรถวิ่งเข้ามาทำการตัดระบบของตัวนะครับไฟต่ำให้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูคอนโซลด้านหน้าสภาพเดิมนะครับ ระบบของตัวเครื่องเล่นเครื่องเสียงคันนี้นะครับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับเป็นของระบบของตัว เจ บี แอล นะครับให้เรียบร้อย นะครับมาพร้อมระบบของตัว Air ครับที่เป็นนะครับ Dual Zone นะครับสามารถแบ่งอุณหภูมิซ้ายขวานะครับแล้วก็จะมีพอร์ตของตัวนะครับ ยู เอส บี ไว้ใช้งาน Power อีกหนึ่งพอร์ตขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วก็มีระบบของตัว Wireless Charger นะครับของรุ่นตัวท็อปเท่านั้นครับที่มีมาให้มาพร้อมระบบของตัวครับเกียร์ที่เป็น อี ซี วี ที ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Eco Mode ในการขับขี่ Normal Mode แล้วก็ระบบของตัว Sport คันนี้มีให้ระบบของตัว อี วี Mode ในการประหยัดพลังงานมีให้ Auto ครับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบของตัว Auto Brake Hold คันนี้มีให้ และที่ผมชอบคันนี้นะครับมาพร้อมระบบของตัวการปรับเซตของตัวนะครับระบายอากาศของตัวเบาะนะครับด้านข้างทั้งสองฝั่งรวมถึงคนที่ขับด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับจะมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับของสลูปด้านบนนะครับไว้ใช้งาน นะครับ เผื่อเรานะครับต้องการที่จะขับรถไปชมวิวนะครับด้านบนก็สามารถทำการเปิดรับแสงแดดนะครับหรือดูนะครับรับอากาศจากด้านนอกได้นะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับในส่วนของตัวนะครับ ห้องเครื่องด้านหน้าแต่ระบบความปลอดภัยคันนี้ครับมีให้ครบคันนะครับรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานห้องเครื่องของตัวด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงนะครับจะเป็นงานครับกระบอกโช้คให้เรียบร้อยแล้วนะครับปัจจัยหลักของการดูรถนะครับมือสองนะครับคือนะครับเครื่องยนต์นะครับต้องรอบเครื่องเดินนิ่งปกตินะครับอันนี้เป็นเครื่องยนต์ของตัวนะครับ Duo วี วี ที ไอ อี นะครับของตัวเบนซินขนาด สองจุดห้า นะครับที่ผสมผสานระบบของตัวนะครับมอเตอร์ไฮบริดนะครับกำลังแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับก็อัตราการสิ้นเปลืองครับที่ผมบอกไปประหยัดอยู่ประมาณถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับการดูโครงสร้างหลักๆของตัวงานครับ รถมือสองนะครับให้ดูงาน ฝากระโปรงนะครับเดนสันโค้งหัวน็อต นะครับสภาพเดิมนะครับ ไม่มีการแกะหรือการถอดนะครับถ้ามีการแกะหรือมีการถอดต้องสันนิษฐานก่อนว่าคันนี้มีการชนโครงสร้างมาไหมนะครับแต่ผมให้ดูก่อนงานแก้มฝั่งซ้ายนะครับหัวน็อตไม่มีการขยับนะครับแต่คันนี้อาจจะมีการเก็บริ้วรอยของตัวงานสีฝากระโปรงเท่านั้นนะครับไล่มาเลยตะเข็บงานซิลิโคน นะครับสภาพเดิมรอยสวายอาร์คเดิมนะครับคันนี้ยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต้องอยู่ครบ สติ๊กเกอร์ของตัวข้อข้อควรระวังนะครับต้องอยู่ไม่มีการแกะหรือการลอกของตัวงานสติ๊กเกอร์ของตัวงานด้านหน้านะครับงานฝั่งขวา สภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวกสมนะครับผมทำการชำระล้างห้องเครื่องนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหาครับรถหรูสไตล์ผู้บริหารครับ ตัวท็อปกับเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับกับเจ้า Toyota CAMRY ครับ สองจุดห้า ครับ Hybrid Premium นะครับตัวท็อปปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะครับคันนี้มาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น โลนะครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทครับสามารถโทรมาตามเบอร์ครับด้านล่างนะครับหรือติดต่อหาผมได้เลยนะครับเซอร์เม้งนะครับก็จากกันนะครับฝากกดติดตามครับกับทางช่องครับเพชรยนต์ครับรถสวยคัดเกรด เอ นะครับเพื่อจะไม่พลาดชมรถสวยๆคันต่อไปนะครับวันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ